ดยตรง แต่ว่าด้วยพลังของลัทธิเสวียนอินและฐานะของซือเจียหลัน ก็มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้น แต่เติ้งอินในตอนนี้กลับหัวเราะขื่นคืนส่ายหัวแล้วกล่าวว่าเกรงว่าจะต้องทำให้ธิดาศักดิ์สิทธิ์ผิดหวังเสียแล้ว นับตั้งแต่ท่านออกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อคืนนี้ ก็ยังไม่ได้กลับมาเลย ตอนนี้อยู่ที่ไหนข้าผู้นี้ก็ไม่ทราบเช่นกัน ไม่อยู่หรือซือเจียหลันมีแววผิดหวังในดวงตา เธอนึกว่า เรื่องทางฝั่งลัทธิบูชาจันทร์ท่านคงจะกลับมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีแล้ว ดังนั้นเธอจึงกับเวลานี้มา ไม่คิดว่าจะยังไม่ได้พบ แต่เธอก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร อย่างไรเสียวันข้างหน้ายังมีอีกยาวไกล ไม่นานเธอก็ยิ้มแล้วขอร้องว่า เช่นนั้นแล้ว ก็ต้องรบกวนผู้อาวุโสใหญ่ช่วย ส่งต่อของขวัญชิ้นนี้ให้ท่านด้วยนะเจ้ากะ ขณะพูดเธอก็โบกมือ ผู้ติดตามคนหนึ่งถือกล่องหยกสีม่วง เดินเข้ามา เติ้งอินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็รับไว้ อย่างไรเสียอีกฝ่ายก็อุตส่าห์เดินทางมาไกล เพื่อมอบของขวัญด้วยตัวเอง หากเขาปฏิเสธก็คงจะดูไร้น้ำใจเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นของขวัญชิ้นนี้ก็ไม่ได้ให้เขา ก็ดูเหมือนจะไม่มีสิทธิปฏิเสธ ข้าผู้นี้จะส่งต่อของขวัญให้แน่นอน เติ้งอินรีบกล่าวรับปาก เช่นนั้นก็รบกวนผู้อาวุโสใหญ่แล้ว ซือเจียหลันกล่าวขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็พยักหน้าให้ซูเฉียนเฉียน ไม่นานเธอก็กลับขึ้นไปบนหลังนกยักษ์แล้วเหาะจากไป และเมื่อมองดูร่างของเธอที่จากไป เติ้งอินกลับส่งกล่องสมบัติในมือให้ซูเฉียนเฉียน อาจารย์ท่านให้ข้าทำไม ซูเฉียนเฉียนงงเป็นไก่ตาแตก นี่ไม่ใช่ว่าจะให้เขาหรือ เจ้าคิดว่าอาจารย์ไม่อยากให้หรือ แต่ปัญหาคืออาจารย์ยังไม่เคยเจอเขาเลย เติ้งอินกล่าวด้วยความกลัดกลุ้มและอับอาย ซูเฉียนเฉียนชั่วขณะหนึ่งก็ไม่รู้จะพูดอะไร และท่านทำไมยังรับไว้อีกล่ะ หากข้าอธิบายกับเขาแบบนั้น เจ้าคิดว่าคนอื่นจะเชื่อไหม เติ้งอินถามกลับอย่างไม่พอใจ ซูเฉียนเฉียนตอนนี้พูดไม่ออกเลยจริงๆ หากเป็นเขาเกรงว่าก็คงจะไม่เชื่อเช่นกัน แล้วอาจารย์ท่านให้ข้าทำไม ข้าก็ไม่เคยเจอเขาเหมือนกัน ตอนนั้นเขาทะลวงสู่ระดับราชันวันที่ยอดเขาทองคำของเจ้า เจ้าก็ไปรออยู่ที่นั่นสิ คงจะเจอคนเข้าสักวัน เติ้งอินกล่าวโดยไม่คิดเลยแม้แต่น้อย แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไร เขาก็ดูเหมือนจะกำลังโยนความรับผิดชอบ ซูเฉียนเฉียนมีสีหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก และถ้าไม่เจอคนล่ะ ไม่เจอฮึมฮึมเจ้าก็ไม่ต้องออกมาแล้ว พูดจบ เติ้งอินก็หันหลังกลับเข้าพระราชวังที่อีโดยตรง เหลือเพียงซูเฉียนเฉียนยืนตกตะลึงอ้าปากค้างอยู่ที่เดิม มาแล้วมาแล้ว กลับมาที่คัมภีร์ห้าธาตุอีกครั้ง เจ้าทำสำเร็จอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะลงทะเบียนที่ยอดเขาอีกสามแห่ง เพื่อให้ได้กายาอัคคีทองคำบริสุทธิ์ เจ้าทำได้เพียงมุ่งมั่นอยู่ที่ยอดเขาธาตุทองเท่านั้น และบัดนี้เมื่อกายาอัคคีทองคำบริสุทธิ์อยู่ในมือเจ้าแล้ว กายาอวตารศักดิ์สิทธิ์ก็ตื่นขึ้นสำเร็จ เจ้าจึงไม่ต้องเฝ้ายอดเขาธาตุทองอีกต่อไป ติดต่อกันสาม วัน เจ้าก็ได้ลงทะเบียนที่ยอดเขาอีกสามแห่งเรียบร้อย ผลเก็บเกี่ยวค่อนข้างดี ที่ยอดเขาธาตุไฟเจ้าลงทะเบียนได้รับปทุมอัคคีแก่นปฐพี นี่คืออัคคีวิเศษชนิดหนึ่งถูกจัดอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ของทำเนียบอัคคีพิฆาต อันดับยังสูงกว่าของอดีตเจ้าสำนักจันทราบูชา อัคคีวิญญาณจันทราเยือกแข็งที่ครอบครองอยู่ เสียอีก อัคคีวิญญาณจันทราเยือกแข็งหลังจากการตายของอดีตเจ้าสำนักจันทราบูชา ก็ถูกอัคคีสุริยันของเจ้ากลืนกินไปจนหมดสิ้น ส่วนปทุมอัคคีแก่นปฐพีที่ได้จากการลงทะเบียนครั้งนี้ เจ้าก็ไม่ได้เก็บไว้ โยนให้เปลวอัคคีสุริยันกลืนกินเพื่อเติบโตเช่นกันทว่า รอให้มันย่อยและดูดซับอัคคีวิเศษทั้งสองชนิดนี้ได้สำเร็จ ความคืบหน้าในการเติบโตย่อมจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด พลังทำลายก็จะยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น ที่ยอดเขาธาตุน้ำลงทะเบียน เจ้าลงทะเบียนได้รับอภรณ์เซียนเมคาวารี นี่คืออาภรณ์วิเศษชนิดหนึ่ง สร้างขึ้นจากไหมน้ำแข็งชั้นเลิศ เพียงแค่วัสดุก็ถือว่าล้ำค่าหาใดเปรียบ ไม่ต้องพูดถึงขั้นตอนการผลิตที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง อาภรณ์เซียนเมคาวารีนี้สวมใส่แล้วไม่เพียงแต่ฤดูหนาวอบอุ่นฤดูร้อนเย็นสบาย ยังไม่เปรอะเปื้อนฝุ่นละอองแม้แต่น้อย ทั้งยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้โดยอัตโนมัติ เทียบเท่ากับการได้สวมใส่เสื้อผ้าที่แตกต่างกันทุกวัน นอกจากนี้ ความสามารถในการป้องกันของอาภรณ์เซียนเมคาวารีนี้ก็ไม่ธรรมดา เพียงแค่ใส่พลังเวทเข้าไป ก็จะปรากฏลวดลายคลื่นน้ำและเมคาทันที พลังป้องกันของลวดลายคลื่นน้ำและเมคาเหล่านี้แข็งแกร่ง ไม่ได้ไปกว่าเกราะปฐพีที่เคยลงทะเบียนได้มาก่อน ดังนั้นพลังป้องกันของอาภรณ์เซียนเมคาวารีนี้ สามารถเทียบได้กับศาสตราวุธชั้นยอดชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว เนื่องจากเกราะปฐพีที่เคยมีก่อนหน้านี้เสียหายไปในภัยสวรรค์ แล้ว บัดนี้ได้รับอาภรณ์เซียนเมคาวารีที่เหนือกว่าชิ้นนี้ ย่อมทำให้เจ้าพึงพอใจอย่างยิ่งทว่าเมื่อเทียบกับปทุมอัคคีแก่นปฐพีและอาภรณ์เซียนเมคาวารี อิทธิฤทธิ์กายอมตะที่ได้รับจากการลงทะเบียนที่ยอดเขาธาตุดิน คือผลเก็บเกี่ยวที่มีค่าที่สุดอย่างแท้จริง อิทธิฤทธิ์กายอมตะนี้ไม่เพียงแต่สิ้นเปลืองพลังงานมหาศาล ทั้งยังเมื่อใช้ออกแล้วผู้ใช้เองก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ทำได้เพียงกลายเป็นเป้านิ่งให้ถูกโจมตี จากมุมมองนี้ อิทธิฤทธิ์นี้ถือว่าค่อนข้างแย่ แต่ข้อเสียเหล่านี้เมื่อเทียบกับผลของอิทธิฤทธิ์นี้ กลับดูเล็กน้อยไปเลย ผลของอิทธิฤทธิ์นี้มีเพียงอย่างเดียว เมื่อใช้ออก อิทธิฤทธิ์นี้จะเข้าสู่สภาวะอมตะโดยตรง พูดอีกอย่างคือต่อให้โลกสลาย เจ้าก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัย ลองจินตนาการดูสิ ผลของสิ่งที่เรียกว่าอมตะนี้น่าทึ่งเพียงใด นี่ไม่ใช่แค่อิทธิฤทธิ์ในความหมายทั่วไปอีกต่อไป แต่เหมือนเป็นผลผลิตของกฎเกณฑ์บางอย่าง แน่นอนว่าผลของความเป็นอมตะนี้คงอยู่ได้ในเวลาที่จำกัดมาก เพียงแค่สามวินาทีเท่านั้น หลังจากสามวินาที ผลของความเป็นอมตะก็จะหายไป และยังสามารถใช้ได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น แต่ถึงกระนั้น คุณค่าของอิทธิฤทธิ์นี้ก็ยังประเมินค่ามิได้ เพราะในบางช่วงเวลาสำคัญ มันสามารถช่วยชีวิตได้จริงๆ น่าเสียดายที่คงอยู่ได้เพียงสาม วินาที หากเวลานานกว่านี้หน่อยก็คงดี เจ้าอดคิดในใจไม่ได้ จากนั้นก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวยิ้มเยาะตัวเอง การได้รับอิทธิฤทธิ์ช่วยชีวิตล้ำค่าเช่นนี้ ถือเป็นความสุขที่ไม่คาดคิดแล้ว หากเรียกร้องมากกว่านี้เกรงว่าจะโลภเกินไปหน่อย และในขณะนั้นเอง สัมผัสเทพของเจ้าก็ขยับ รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างได้อย่างคลุมเครือ เจ้าเงยหน้ามองลงไปที่เชิงเขาทันที เห็นเพียงเงาร่างอรชรหนึ่งกำลังลังเลอยู่ที่เชิงเขายอดเขาธาตุไม้ ในเวลานี้มีเงาร่างอรชรหนึ่งกำลังลังเลใจ มองดูให้ดี เงาร่างอรชรนี้จะเป็นใครไปได้ถ้าไม่ใช่ซูเฉียนเฉียน เดิมทีคิดว่านางจะมาในวันแรก ไม่คิดว่าจะรอจนถึงวันนี้ เจ้าเห็นดังนั้นไม่เพียงแต่ไม่ประหลาดใจแม้แต่น้อย ในดวงตากลับปรากฏแววตาที่คาดการไว้แล้ว วินาทีต่อมาร่างของเจ้าก็หายไปจากที่เดิม ตกลงควรจะไปถามเขาดีหรือไม่นะ และในเวลานี้ซูเฉียนเฉียนยังคงลังเลใจอยู่ ตั้งแต่สามวันก่อน หลังจากได้รับภารกิจที่อาจารย์ของนางมอบให้ นางก็ตกอยู่ในความสับสนมาโดยตลอด คนอื่นไม่รู้ว่าผู้อาวุโสลึกลับท่านนั้น คือใครกันแน่ แต่นางจะไม่รู้ได้อย่างไร เพราะในตอนนั้น นางเห็นกับตาว่าเจ้าเข้ายึดครองถ้ำพำนักของนาง และนางยังเฝ้ารออยู่หน้าถ้ำถึงสามวันสามคืน จากนั้นก็เห็นกับตาว่าภัยสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งปรากฏขึ้น แน่นอนว่านางก็ไม่กล้าพูดว่ามั่นใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเรื่องนี้มันเหลือเชื่อเกินไปจริงๆ เหลือเชื่อถึงขนาดที่ว่าแม้จะเห็นกับตา ก็ยังยากที่จะเชื่อ ศิษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่เข้าร่วมสำนักไทอี ศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ถึงครึ่งปีกับยอดฝีมือที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งทำลายลัทธิบูชาจันด้วยตัวคนเดียวทำให้ทั้งแคว้นชิงหยวนต้องสั่นสะเทือนไม่ว่าจะมองอย่างไรสองสถานะนี้ก็ไม่มีส่วนใดที่ทับซ้อนกันเลยแต่ในใจของซูเฉียนเฉียนกลับรู้ดีว่าผู้อาวุโสลึกลับท่านนั้นส่วนใหญ่แล้วก็คือเจ้าแต่ก็เพราะรู้ซูเฉียนเฉียนกลับยิ่งสับสนมากขึ้นนางไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ของนางและไม่กล้าปรึกษาเรื่องนี้กับศิษย์น้องหญิงชายคนอื่นๆทำได้เพียงกลุ้มใจอยู่คนเดียวหากเป็นไปได้นางถึงกับหวังว่าตัวเองจะไม่รู้เรื่องนี้เลยแต่เมื่ออาจารย์มอบของขวัญแสดงความยินดีชิ้นนั้นให้นางกลับทำให้นางไม่สามารถแกล้งทำเป็นไม่รู้ต่อไปได้อีกลังเลอยู่นานถึงสาม วันในที่สุดนางก็มาถึงยอดเขาธาตุไม้เดิมทีนางคิดว่าตนเองตัดสินใจแน่วแน่แล้วแต่เมื่อนางมาถึงเชิงเขายอดเขาธาตุไม้จริงๆนางกลับอดลังเลใจขึ้นมาอีกไม่ได้หรือว่าข้าจะกลับไปที่ยอดเขาธาตุทองรออีกหน่อยดีบางทีผู้อาวุโสท่านนั้นอาจจะไม่ใช่เขาก็เป็นไปได้ว่าข้าอาจจะเข้าใจผิดไปจริงๆขณะที่ซูเฉียนเฉียนกำลังจะถอยกลับร่างที่คุ้นเคยร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้านางทันทีศิษย์พี่ท่านมาหาข้าหรือเจ้าถามพลางยิ้มเบาๆการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเจ้าเห็นได้ชัดว่าเกินความคาดหมายของซูเฉียนเฉียนอย่างมากดวงตาทั้งสองของนางเบิกกว้างทันทีทั้งร่างก็อดไม่ได้ที่จะยืนนิ่งงันอยู่กับที่และเมื่อเห็นท่าทางน่ารักของนางเจ้าก็อดไม่ได้ที่จะยื่นมือมานออกไปบีบแก้มเล็กๆของนางเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติเจ้าจะมาทำอะไรที่ยอดเขาธาตุไม้ของข้าแต่เช้าตรู่ทำไมเจ้ามาทำอะไรที่ยอดเขาธาตุไม้ของข้าแต่เช้าคราวนี้ซูเฉียนเฉียนจึงได้สติกลับคืนมารีบปัดมือขวาที่ซุกซนของเจ้าออกพร้อมกับถอยหลังไปหนึ่งก้าวกุมใบหน้าเล็กๆจ้องมองเจ้าทำอะไรของเจ้าเจ้าประเมินในใจว่าสัมผัสไม่เลวจากนั้นก็ดึงมือขวากลับอย่างเสียดายนิดๆแต่ใบหน้ากลับไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อยกลับอธิบายอย่างจริงจังว่าข้าเห็นศิษย์พี่ดูเหมือนยังไม่ตื่นดีเลยตั้งใจช่วยให้ศิษย์พี่ตื่นเต็มตาแต่ด้วยความสัมพันธ์ของเราสองคนศิษย์พี่ก็ไม่ต้องกล่าวขอบคุณข้าหรอกยังจะให้ข้าขอบคุณอีกเหรอแม้ซูเฉียนเฉียนจะอารมณ์ดีเพียงใดในตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะอยากจะด่าออกมาดังๆเจ้าหมอนี่เอาเปรียบนางแล้วยังไม่พอยังจะให้นางขอบคุณอีกยังบอกว่าเป็นเคล็ดวิชาเฉพาะตัวอะไรนั่นอีกเห็นนางเป็นคนโง่หรืออย่างไรซูเฉียนเฉียนสูดหายใจเข้าลึกๆจึงสามารถระงับความโกรธในใจลงได้ความสับสนและความกังวลต่างๆในใจก่อนหน้านี้ถูกเจ้ากวนจนกระจัดกระจายไปหมดนางจึงขี้เกียจที่จะคิดมากอีกต่อไปไม่นานก็ทำหน้าบึ้งตึงด้วยสีหน้าที่จริงจังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมองมาที่เจ้าแล้วถามว่าเจ้าไม่มีอะไรอยากจะพูดกับข้าบ้างหรือพูดอะไรเจ้ามองนางด้วยสีหน้างุนงงข้าจะใบ้ให้หน่อยสามวันก่อนซูเฉียนเฉียนรีบเอ่ยปากเตือนเขาจากนั้นนางก็จ้องมองเจ้าไม่กระพริบตาดูเหมือนอยากจะเห็นปฏิกิริยาต่อไปของเจ้ามากแต่ซูเฉียนเฉียนกลับต้องผิดหวังเพราะสีหน้าท่าทางของเจ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยยังคงมองนางด้วยสีหน้างุนงงแล้วถามว่าสามวันก่อนสามวันก่อนเกิดอะไรขึ้นใบหน้าเล็กๆของซูเฉียนเฉียนพลันแดงก่ำด้วยความโกรธ นางรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นลูกแกะน้อยใสซื่อส่วนเจ้าที่อยู่ตรงหน้านี้คือจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์แสนกลนางกัดฟันกรอดทันทีเตือนอีกครั้งว่าอย่ามาแกล้งโง่กับข้าบอกมาว่าสามวันก่อนเจ้าอยู่ที่ไหนแล้วทำอะไรบ้างสามวันก่อนเจ้าดูเหมือนเพิ่งจะนึกขึ้นได้สามวันก่อนข้าเหมือนจะไปที่ยอดเขาทองคำของท่านแล้วก็ยืมถ้ำพำนักของท่านทะลวงด่านหน่อยตอนนี้ข้าทะลวงด่านสู่ขอบเขตตำหนักม่วงขั้นสี่สวรรค์ได้สำเร็จแล้วพูดถึงเรื่องนี้ข้าควรจะขอบคุณท่านด้วยซ้ำวันนี้ท่านมา คงไม่ใช่มาทวงของกำนัลจากข้าหรอกนะเมื่อเห็นเจ้าพูดจาไม่กี่คำก็ปัดเป่าเรื่องราวไปได้สิ่งที่ทำให้นางแทบบ้าก็คือไม่ว่านางจะสังเกตอย่างไรก็เป็นจริงแท้แน่นอนขอบเขตตำหนักม่วงขั้นสี่ราวกับไม่มีการปลอมแปลงแม้แต่น้อยซูเฉียนเฉียนรู้สึกเหมือนชกไปโดนปุยนุ่นในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเผชิญหน้ากับคนที่น้ำซึมบ่อทรายเช่นเจ้านางก็จนปัญญาจริงๆครู่ต่อมาซูเฉียนเฉียนเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาทั้งสองจ้องมองเจ้าตรงๆพูดทีละคำถามตรงๆว่าเจ้าเป็นใครกันแน่เมื่อถามคำถามนี้ออกไปอารมณ์ของซูเฉียนเฉียนก็ซับซ้อนอย่างยิ่งนางทั้งหวังว่าจะได้ยินคำตอบที่แท้จริงและไม่หวังว่าจะได้ยินสิ่งที่เรียกว่าคำตอบที่แท้จริงแม้เจ้าจะเข้าร่วมแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีได้ไม่นานแต่สำหรับซูเฉียนเฉียนแล้วกลับยอมรับเจ้าจากใจจริงแล้วนางไม่อยากให้เรื่องของฮั่วเทียนอีในตอนนั้นเกิดขึ้นซ้ำรอยแต่ถ้าตัวตนของเจ้าก็มีปัญหาหากถูกเจ้าไทรถนางย่อมไม่อาจยอมรับได้เด็ดขาดก็ด้วยความรู้สึกขัดแย้งเช่นนี้เองซูเฉียนเฉียนจึงสับสนวุ่นวายใจมาโดยตลอดถึงขนาดไม่อยากจะเผชิญหน้ากับเจ้าอยากจะให้เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเสียด้วยซ้ำข้าเป็นใครหรือทว่าสิ่งที่เกินความคาดหมายของซูเฉียนเฉียนก็คือเมื่อได้ยินคำถามของนางเจ้าไม่ได้มีท่าทีทุกข์ทรมานหรือลังเลใจอย่างที่คิดตลอดกระบวนการนั้นไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่ลังเลไม่ทันได้คิดก็ตอบออกมาโดยตรงคำถามนี้ยังต้องถามด้วยหรือข้าย่อมเป็นคนของศิษย์พี่อยู่แล้วคนของข้าซูเฉียนเฉียนตกตะลึงทันทีมองเจ้าอย่างงงงันชั่วขณะหนึ่งสมองก็เหมือนหยุดทำงานไปนี่มันคำตอบบ้าอะไรกันหลายวันนี้ที่นางกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายไม่เป็นสุขเราคอยมาได้คำตอบบ้าๆแบบนี้เนี่ยนะเมื่อคิดถึงตรงนี้ซูเฉียนเฉียนก็พลันโกรธขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้นางโกรธจนหน้าแดงทันทีจ้องมองเจ้าอย่ามาเล่นลิ้นกับข้าข้าพูดจริงจังกับเจ้านะรีบบอกตัวตนที่แท้จริงของเจ้ามาไม่อย่างนั้นวันนี้อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจคงเพราะถูกเจ้ากวนจนหัวหมุนไปหมดซูเฉียนเฉียนไม่สนใจช่องว่างพลังอันมหาศาลระหว่างคนทั้งสองถกแขนเสื้อขึ้นทันทีท่าทางเหมือนหากพูดไม่เข้าหูก็พร้อมจะลงไม้ลงมือทันทีข้าก็จริงจังเหมือนกันหรือว่าข้าไม่ใช่คนที่ศิษย์พี่ท่านรับเข้ามาเองหรือท่านจำไม่ได้หรือตอนอยู่ที่เมืองหลวงแคว้นชิงหยวนท่านพยายามทุกวิถีทางเพื่อรับศิษย์ยังถูกคนพวกนั้นเยาะเย้ยถากถางตอนนั้นท่าทางน่าสงสารของท่านแม้แต่สุนัขก็ยังไม่อยากจะสนใจสุดท้ายก็เป็นข้าที่ทนดูไม่ไหวเอาละล่ะเจ้าไม่ต้องพูดละเอียดขนาดนั้นก็ได้เมื่อฟังเจ้าพูดเช่นนี้ซูเฉียนเฉียนก็อดนึกถึงท่าทางน่าอายในตอนนั้นไม่ได้บัดนี้ถูกเจ้าบรรยายอย่างเห็นภาพยิ่งรู้สึกอับอายจะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจึงอดไม่ได้ที่จะเอามือปิดหน้าและตะโกนออกมาความฮึกเหิมที่เพิ่งจะลุกโชนขึ้นก็พลันลดฮวบลงทันทีเจ้าเห็นดังนั้นก็ยิ้มอย่างได้ใจเจ้าเด็กน้อยคิดจะสู้กับข้างั้นหรือดูสิว่าข้าจะคุ้มค่าให้ถามไหมต่อให้เจ้าเป็นคนที่ข้ารับเข้ามาแต่เจ้าก็ยังหลอกลวงข้าซูเฉียนเฉียนเงยหน้าขึ้นอีกครั้งแล้วพูดเสียงดังข้าหลอกอะไรท่านเจ้าถามพลางยิ้มหรือว่าท่านคิดว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีมีอะไรที่คุ้มค่าให้ข้าหลอกลวงเจ้าพูดเช่นนี้ซูเฉียนเฉียนก็พูดไม่ออกทันทีแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีจนกรอบไม่มีอะไรเลยสิ่งเดียวที่พอจะหยิบยกขึ้นมาได้คงมีเพียงมรดกแห่งแดนลับเบญจธาตุนี้เท่านั้นแต่อย่างมากก็มีประโยชน์ต่อผู้ฝึกตนที่ต่ำกว่าขอบเขตสร้างสรรค์เท่านั้นสำหรับยอดฝีมือระดับราชันที่ก้าวสู่ตำแหน่งราชันแล้วผู้แข็งแกร่งดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อันใดเลยซูเฉียนเฉียนคิดไม่ออกชั่วขณะแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีที่ยากจนข้นแค้นเช่นนี้มีอะไรดึงดูดเจ้ากันแน่หรือว่าความจริงจะเป็นอย่างที่เจ้าพูดเพราะตัวนางเองเมื่อคิดถึงตรงนี้ซูเฉียนเฉียนก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างราวกับค้นพบความลับอันยิ่งใหญ่บางอย่างตอนนั้นที่นางอยู่ในเมืองหลวงน่าสงสารไม่มีใครสนใจ มีเพียงเจ้าที่เข้ามาหาด้วยตัวเองขอเข้าร่วมแดนศักดิ์สิทธิ์เทอีเจ้าเข้าร่วมแดนศักดิ์สิทธิ์เทอีมานานขนาดนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยไม่ว่ากลับเป็นพวกนางที่มาจะตามเจ้าไปกินดื่มด้วยและยังมีหลายครั้งที่แดนศักดิ์สิทธิ์เทอีประสบภัยอันตรายแต่ก็รอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิดบัดนี้ดูเหมือนว่าคงจะเป็นเจ้าที่แอบช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังไม่คิดว่าเจ้าอุทิศตนเพื่อตนเองอย่างเงียบๆมามากขนาดนี้ตนเองกลับสงสัยในตัวตนของเจ้าสู้เชียนเชียนพลันรู้สึกผิดขึ้นมาในใจศิษย์น้องเป็นข้าที่เข้าใจเจ้าผิดไปต่อจากนี้เป็นเจ้าคือศิษย์น้องของข้าคือคือคนของข้าเมื่อพูดถึงตอนท้ายใบหน้าของซูเฉียนเฉียนก็ปรากฏรอยแดงระเรื่อแม้แต่ลำคอขาวผ่องของนางทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยสีม่วงอ่อนๆเจ้าทำหน้างุนงงเจ้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่นาเจ้าเด็กสาวคนนี้ทำไมถึงได้คิดไปเองแล้วแต่การที่ซูเฉียนเฉียนคิดไปเองได้ก็ช่วยให้เจ้าไม่ต้องเปลืองน้ำลายเจ้าพยักหน้าเห็นด้วยทันทีข้าย่อมเป็นคนของศิษย์พี่อยู่แล้วคำพูดแบบนี้แบบนี้อย่าพูดส่งเดชจะดีกว่าซูเฉียนเฉียนพูดพลางหน้าแดงใช่แล้วนี่คือของขวัญแสดงความยินดีจากธิดาศักดิ์สิทธิ์สำนักเสวียนอินอาจารย์ให้ข้านำมามอบให้เจ้าในที่สุดซูเฉียนเฉียนก็นึกถึงเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ไม่นานก็หยิบตลับสมบัติออกมาจากแหวนมิติส่งให้เจ้าธิดาศักดิ์สิทธิ์สำนักหยวนอินเจ้าได้ยินดังนั้นก็ยิ้มใช่แล้วธิดาศักดิ์สิทธิ์สำนักเสวียนอินซือเจียหลันนางได้รับการขนานนามว่าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งของแคว้นชิงหยวนเชียวนะของขวัญชิ้นนี้นางเป็นคนนำมาให้เจ้าด้วยตัวเองซูเฉียนเฉียนทำแก้มป่องพูดเจ้าได้ยินก็อดไม่ได้ที่จะมองนางแวบหนึ่งทันใดนั้นก็ได้กลิ่นเปรี้ยวๆจึงหัวเราะออกมาทันทีในสายตาข้าศิษย์พี่ท่านต่างหากคือหญิงงามอันดับหนึ่งของแคว้นชิงหยวนไม่สิของทั่วทั้งแดนรกร้างบุรพาเลยระหว่างพูดเจ้าก็เปิดตลับสมบัติออกอย่างไม่ใส่ใจปิ่นปักผมหยกสีน้ำเงินเข้มอันหนึ่งปรากฏขึ้นพลังปราณอันน่าทึ่งก็พวยพุ่งพุ่งออกมาพร้อมกันนี่คือศาสตราเต๋าชั้นเลิศสู้เฉียนเฉียนอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างแม้จะเดาได้นานแล้วว่าสำนักเสวียนอินคงไม่ขี้เหนียวแต่ก็ไม่คิดว่าจะใจป้ำถึงขนาดนี้ศาสตราเต๋าชั้นเลิศหาใช่ของที่พบเห็นได้ทั่วไปยิ่งเป็นศาสตราเต๋าชั้นเลิศประเภทเครื่องประดับเช่นนี้ด้วยแล้วคุณค่าของปิ่นปักผมหยกอันนี้เผลอๆอาจจะไม่ได้ไปกว่าศาสตราเต๋าชั้นยอดทั่วไปเท่าใดนะท่านชอบนั้นข้ามอบให้ท่านเพียงแค่ศาสตราเต๋าชั้นเลิศชิ้นหนึ่งเจ้าหาได้ใส่ใจไม่ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าก็มีอภรณ์เซียนเมคาวารีแล้วศาสตราเต๋าชั้นเลิศชิ้นนี้สำหรับเจ้าแล้วก็ค่อนข้างจะซ้ำซ้อนเมื่อเห็นเจ้าใจกว้างเช่นนี้สู้เฉียนเฉียนก็อดซาบซึ้งใจไม่ได้แต่ถึงกระนั้นนางก็ยังส่ายหน้าปฏิเสธอย่างไม่ลังเลข้าไม่เอาและปิ่นหยกอันนี้ยังเป็นแบบของผู้ชายข้าเป็นผู้หญิงใส่แล้วจะดูเป็นอย่างไรท่านเก็บไว้เองเถอะเรื่องนี้ง่ายมากเจ้าได้ยินดังนั้นก็ยิ้มเบาๆจากนั้นก็ใช้มือขวาปาดเบาๆทันใดนั้นก็มีแสงสว่างว่าผ่านไปปิ่นหยกก็เปลี่ยนรูปร่างไปในทันทีตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมเมื่อมองดูภาพตรงหน้าสู้เฉียนเฉียนก็หน้าแดงก่ำด้วยความเขินอายและในขณะนั้นเจ้าก็ได้ลงมือแล้วนำปิ่นหยกที่เปลี่ยนรูปร่างแล้วปักลงบนผมของนางโดยตรงไม่เลวไม่เลวข้าบอกแล้วไงล่ะศิษย์พี่ท่านนั่นแหละคือหญิงงามอันดับหนึ่งสู้เฉียนเฉียนได้ยินดังนั้นก็ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ทว่าในขณะนั้นเจ้ากลับเปลี่ยนเรื่องกระทันหันเพียงแต่บางแห่งมันเล็กไปหน่อยศิษย์พี่ข้าแนะนำให้ท่านกินมะละกอเยอะๆเสริมหน่อยเป็นไรรอยยิ้มบนใบหน้าของซูเฉียนเฉียนพลันแข็งค้างในดวงตาฉายแววอันตรายครึ่งปีผ่านไปอย่างเงียบเชียบแดนลับเบญจธาตุปิดลงพวกเจ้าทั้งห้าคนกลับมายังแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกครั้งผ่านการฝึกตนปิดด่านในแดนลับเบญจธาตุเป็นเวลานานหนึ่งปี พลังยุทธของทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าทึ่งหากไม่นับเจ้าผู้ที่ก้าวหน้ามากที่สุดย่อมเป็นซูเฉียนเฉียนอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยความช่วยเหลือจากพลังแห่งมรดกและสภาพแวดล้อมการฝึกตนนั้นเอื้ออำนวยเป็นพิเศษของแดนลับเบญจธาตุพรสวรรค์ของนางดูเหมือนจะถูกปลุกขึ้นมาอย่างเต็มที่ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทะลวงผ่านขอบเขตสำแดงธรรมได้สำเร็จยังก้าวขึ้นสู่ขอบเขตสำแดงธรรมขั้นสามสวรรค์ในคราวเดียวต้องรู้ว่าซูเฉียนเฉียนบัดนี้อายุเพียงสิบเจ็ด ปีและขอบเขตสำแดงธรรมขั้นสามสวรรค์เมื่ออายุสิบเจ็ดปีอย่าว่าแต่ในแคว้นชิงหยวนเลยแม้จะมองไปทั่วทั้งแดนรกร้างบูรพาก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนอาหูเจียเจียและหลู่โปทั้งสามคนหลังจากหลอมรวมมรดกสำเร็จก็ทยอยกันบรรลุถึงขอบเขตตำหนักม่วงขั้นสูงสุดบัดนี้พวกเขาติดอยู่ที่คอขวดของขอบเขตตำหนักม่วงขั้นสูงสุดหากต้องการทะลวงผ่านขอบเขตสำแดงธรรมอย่างเป็นทางการคาดว่ายังต้องใช้เวลาสะสมอีกระยะหนึ่งส่วนเจ้าเดิมทีตั้งใจจะเหมือนกับอาหูทั้งสามคนรักษาพลังยุทธไว้ที่ระดับขอบเขตตำหนักม่วงขั้นสูงสุดแต่ซูเฉียนเฉียนเด็กสาวคนนี้กลับมาเร่งเร้าเจ้าอยู่เนืองๆให้เจ้ารีบก้าวหน้าเร็วๆทำให้เจ้ารำคาญจนทนไม่ไหวด้วยความจนใจจึงต้องฝืนทะลวงผ่านขอบเขตสำแดงธรรมด้วยเหตุนี้แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีจึงมียอดฝีมือขอบเขตสำแดงธรรมถึงสี่ คนบวกกับอาหูทั้งสามคนก็บรรลุถึงขอบเขตตำหนักม่วงขั้นสูงสุดดังนั้นแม้คนในแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีจะมีไม่มากแต่ทุกคนล้วนเป็นยอดฝีมือแม้จะไม่นับพลังที่ซ่อนเร้นของเจ้าเพียงแค่พลังที่แสดงออกภายนอกแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีก็เพียงพอที่จะเทียบเคียงกับกองกำลังระดับสองได้แล้วภายในโถงใหญ่เมื่อมองดูพวกเจ้าที่ราวกับเกิดใหม่ใบหน้าของผู้อาวุโสใหญ่เติ้งอิงก็เต็มไปด้วยความยินดีอย่างปิดไม่มิดตอนที่พ่ายแพ้แก่ฮั่วจิงซานเขาหมดหวังไปแล้วโดยสิ้นเชิงคิดว่ามรดกธรรมของแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีที่สืบทอดมาหลายปีจะต้องมาสิ้นสุดลงในมือของเขาไม่คิดว่าสถานการณ์จะพลิกผันแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีไม่เพียงแต่ไม่ล่มสลายกลับยังมีทีท่าว่าจะรุ่งเรืองขึ้นใหม่แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีมีวันนี้ได้ต้องขอบคุณท่านผู้อาวุโสสูงสุดเติ้งอิงพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเขาที่กล่าวถึงท่านผู้อาวุโสสูงสุดที่เขาพูดถึงจริงๆแล้วก็คือเจ้าที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากเขานั่นเองเมื่อไม่นานมานี้ภายใต้คำขอร้องของซูเฉียนเฉียนเจ้าปลอมตัวเป็นผู้อาวุโสลึกลับท่านนั้นและได้พบกับเติ้งอิงถือเป็นการเติมเต็มความปรารถนาที่เติ้งอิงมีมาโดยตลอดเจ้ากังวลว่าพูดมากจะพลาดพลั้งจึงไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแค่บอกว่าตนเองต้องการปิดด่านฝึกตนหากไม่มีเรื่องสำคัญอย่ามารบกวนเจ้าจากนั้นก็รับตำแหน่งผู้อาวุโสสูงสุดไปโดยปริยายแม้เจ้าจะทำไปอย่างขอไปทีแต่ก็ทำให้เติ้งอิงสบายใจขึ้นมากเพราะการมีที่พึ่งกับไม่มีที่พึ่งมันเป็นคนละเรื่องกันเลยข้าตัดสินใจว่าอีกสามวันแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกของเราจะเปิดประตูรับศิษย์รับศิษย์อย่างกว้างขวางรวมถึงเฉียนเฉียนประมุขศักดิ์ท่านนี้ด้วยพวกเจ้าทั้งสี่คนบัดนี้ดำรงตำแหน่งผู้อาวุโสอีกสามวันก็มีสิทธิ์รับศิษย์ผู้อาวุโสใหญ่เติ้งอิงประกาศต่อทันทีต้องบอกว่าคนน้อยก็มีข้อดีของคนน้อยเช่นทุกคนสามารถดำรงตำแหน่งสูงได้นอกจากประมุขศักดิ์แล้วคนอื่นๆก็ล้วนเป็นผู้อาวุโสแต่แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีหากต้องการรุ่งเรืองอย่างแท้จริงเพียงแค่พวกเจ้าที่เป็นประมุขศักดิ์และผู้อาวุโสย่อมไม่เพียงพอยังต้องรับศิษย์เพิ่มอีกมากแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีในวันนี้แตกต่างจากวันวานสร้างชื่อเสียงโด่งดังหลายครั้งติดต่อกันบัดนี้ที่เมืองชิงหยวนนับว่ารุ่งเรืองยิ่งนักแทบทุกคนรู้ดีว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีรุ่งเรืองอีกครั้งภายใต้สถานการณ์เช่นนี้แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีก็ค่อยๆกลายเป็นที่หมายปองหนุ่มสาวนับไม่ถ้วนต้องการเข้าร่วมสำนักไทอีภายใต้สังกัดแดนศักดิ์สิทธิ์เพราะการเข้าร่วมสำนักใหญ่ที่มั่นคงแล้วพวกเขาต้องเริ่มจากศิษย์ระดับต่ำสุดหากต้องการโดดเด่นยังไม่รู้ว่าจะต้องรอนานเท่าใด แต่การเข้าแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีนั้นแตกต่าง แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีบัดนี้มีคนน้อย เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเข้ามา เพียงแค่แสดงความสามารถโดดเด่นเล็กน้อย ก็มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต หากแสดงความสามารถได้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น เผลอๆอาจมีหวังได้เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสลึกลับท่านนั้น นั่นคือผู้ที่สามารถต่อกรกับประมุขศักดิ์แห่งสุริยัน ยอดฝีมือระดับยักษ์ใหญ่ หากได้เป็นศิษย์ของท่าน แม้จะเรียนรู้ได้เพียงผิวเผิน ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์ไปตลอดชีวิต อย่างน้อยก็สามารถเดินเหินอย่างองอาจในแคว้นชิงหยวนแห่งนี้ได้ ดังนั้นเมื่อข่าวการรับศิษย์อย่างกว้างขวางของแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอีแพร่ออกไป ทั้งแคว้นชิงหยวนก็คึกคักขึ้นมาทันที หนุ่มสาวนับไม่ถ้วน ต่างพากันเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศในแคว้นชิงหยวนล้วนต้องการเข้าร่วมเป็นศิษย์ของแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอี แตกต่างจากอดีตที่เงียบเหงาราวป่าช้า เพียงแค่สามวัน แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คน ในขณะเดียวกัน กองกำลังต่างๆ ก็ส่งตัวแทนมาแสดงความยินดี ดูเหมือนว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีจะฟื้นฟูขึ้นอีกครั้งจริงๆ แม้การจะไปถึงระดับในอดีตนั้นอาจเป็นไปไม่ได้ แต่การเป็นกองกำลังระดับแนวหน้า ตราบใดที่ผู้อาวุโสสูงสุดท่านนั้นยังอยู่ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม บนเรือเหาะมังกรที่ส่องประกายสีทองบนท้องฟ้าสูง หัวหน้าตระกูลหลงหูตัวแทนฮว่าจือจิ้งเอ่ยขึ้นเบาๆ เขาเหลือบมองไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีด้วยสายตา ที่ซับซ้อนอยู่บ้าง เพราะเมื่อไม่นานมานี้เขาก็เพิ่งจะพ่ายแพ้ยับเยินที่นี่ แต่เมื่อคิดว่าอีกฝ่ายเป็นยอดฝีมือระดับราชัน ความไม่พอใจเล็กน้อยในใจของเขาก็พลันหายไปอย่างรวดเร็ว แม้เขาจะทะนงตน แต่ก็รู้ดีว่าใครที่สามารถยั่วโมโหได้ ใครที่ยั่วโมโหไม่ได้ ตัวแทนของตำหนักมังกรพยัคฆ์มาถึงแล้ว และขณะที่คณะของพวกเขามาถึง แดนศักดิ์สิทธิ์ไทอี อาหูซึ่งรับผิดชอบงานต้อนรับด้านหน้า ก็ตะโกนเสียงดังลั่นทันที ในช่วงพริบตาสายตานับไม่ถ้วนก็จับจ้องมา หลายคนมองมาด้วยสายตา ที่อดไม่ได้ที่จะฉายแววสนใจใคร่รู้ หนึ่งคือเจ้าผู้ครองแคว้นชิงหยวนมาช้านาน หนึ่งคือแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณที่ฟื้นฟูขึ้นใหม่ หากทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากัน วันนี้ก็คงมีเรื่องสนุกให้ดูแล้ว แต่ฉากต่อไปกลับทำให้พวกเขาผิดหวัง แม้ว่าจือจิ้งจะมีท่าทีหยิ่งผยอง แต่ทัศนคติกลับค่อนข้างสุภาพ บนใบหน้าของเติ้งอิงผู้ยิ่งใหญ่ ถึงกับมีรอยยิ้มที่หาได้ยากปรากฏขึ้น ขอแสดงความยินดีกับแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีที่เปิดรับศิษย์อีกครั้ง นี่คือน้ำใจเล็กน้อยจากตำหนักมังกรพยัคฆ์ของเรา ขณะพูดเขาก็ให้คนนำบัญชีของขวัญมามอบให้ การที่องค์ชายน้อยเสด็จมาด้วยตนเองทำให้แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีของเราเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ขอเชิญองค์ชายน้อยประทับณที่นั่งสูง ผู้อาวุโสใหญ่เติ้งอิงทราบดี ว่าการมาของฮว่าจือจิ้ง มีความหมายอย่างไรก็ต้อนรับด้วยใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความกระตือรือร้นเช่นกัน เมื่อฮว่าจือจิ้งและคนอื่นๆเข้านั่ง ตัวแทนจากกองกำลังอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็มาถึงกันพร้อมหน้าแล้ว เห็นแต่พระราชวังหลังใหญ่เต็มไปด้วยแขกเหรื่อมากมาย ยอดฝีมือจากทุกสารทิศรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นล้วนแผ่พลังยุทธอันแข็งแกร่งออกมา หากอยู่นอกแดนศักดิ์สิทธิ์ล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นับตั้งแต่แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีเสื่อมถอยลง นี่เป็นครั้งแรกที่รวมยอดฝีมือได้มากมายขนาดนี้ สู้เฉียนเฉียนและคนอื่นๆ มองหน้ากัน ชั่วขณะหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจพองโต ทว่าในขณะนั้นเอง ทันใดนั้นห้วงมิติก็สั่นสะเทือน เสียงกึกก้องดังสนั่นไปทั่วเก้าชั้นฟ้า ปรากฏเพียง อุกกาบาตขนาดมหึมาลูกหนึ่งปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าสูง ราวกับลูกไฟขนาดใหญ่ที่ลุกโชติช่วง ห่อหุ้มด้วยความร้อนและเปลวเพลิงที่ไม่อาจจินตนาการได้ พุ่งตรงมายังแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีอย่างไม่คลาดเคลื่อน เมื่อเห็นภาพเช่นนี้ ผู้คนนับไม่ถ้วนในแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อี ก็อดไม่ได้ที่จะหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว